하나, 둘, 셋. Baby, you, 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 yeah, yeah. You, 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 yeah, yeah.
สวัสดีค่ะทุกคน อาร์มนะคะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปแรกอาร์มไม่ได้ลงไปตั้งอาทิตย์กว่าๆใช่ไหม คือคลิปแรกอาร์มก็แบบไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาดูไง แต่แบบเออ ก็มีคนมาดูก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณที่มาติดตามกันนะคะ วันนี้อาร์มก็จะมาทำเหมือนเดิมนะ แต่อันนี้จะเป็นการแบบ สอนแต่งภาพจากแอปอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ ไอ จี อย่างเดียว เพราะแบบบางคนก็มาบอกอาร์มใช่ไหมว่า วาดรูปไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาร์มจะทำเป็นแบบเหมือน สำเร็จรูปนะคะ มันมีมาให้อยู่แล้ว แอปที่อาร์มจะใช้นะคะ วันนี้เป็นแอป Over นะคะ Over เป็นแอปสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องหาภาพพื้นหลังมาก่อนนะ แต่อาร์มหามาแล้ว ใครใครยังไม่มีก็ไปหาได้นะคะ ตาม Google หรือว่าตามแอปอื่นๆ แอป Wallpaper อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันมีให้ ต่อมานะคะ เราก็กดตรงบวก บวกตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีเนี่ยตรง Feature Layout นะคะ แล้วก็กด See All แล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมันมีแบบ สำเร็จรูปมาให้ใช่ไหม แล้วก็ เราก็เลือกเลยนะคะว่าเราจะเอาอันไหน มันจะมีไอตัวที่ขึ้นคำว่าโปรอ่ะ คือถ้าโปรอ่ะคือเราจะเสียเงินนะ แต่ถ้ามันไม่มีอะไรเขียนก็คือเราใช้ได้ฟรีนะคะ ก็มีเยอะอยู่นะ ปกติที่อาร์มใช้อาร์มจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เราคลิกตรงกลางของภาพนะคะ เราก็สามารถเลือก รูปพื้นหลังได้เนาะ อันนี้อาร์มโหลดมาแล้วล่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค อาร์มจะเอาเป็นอันนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็สามารถ add รูปอีกรูปหนึ่งได้ตรง image ข้างล่างอันนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็เลือกรูปที่เรา จะใช้นะคะ เดี๋ยวอันนี้อาร์มใช้เป็นรูปแมวแล้วกันเนาะ เบื่อหน้าตัวเองแล้วอะ แล้วก็ ย่อขยายเอาได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็เรามาแก้ตรงเอ่อ text ที่เขามีให้นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะ แค่ แค่นี้ แล้วก็สามารถเลือกเป็นเอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ฟอนต์ ฟอนต์ เลือกฟอนต์ได้ ไอตัวคำว่าโปรก็คือเสียเงินเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็น่ารักนะ นี่ก็น่ารัก เอาเอานี้แล้วกัน นี่นะคะ สั้นๆ ส่วนอันเนี้ยถ้าข้างล่างถ้าเราจะไม่เอาอ่ะ เราก็เลื่อนทิ้งไปเลย อามจะเลื่อนทิ้งด้วยการที่ย่อมันให้มันเล็กๆอะแล้วเราก็ปัดมันออกจากเฟรมไปนะคะ อย่างนี้คือแบบ ง่ายๆทุกคนไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากอะ แล้วก็เราสามารถมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ด้วยการเลือกตรงกราฟิกข้างล่างนะคะ นี่ คำว่า Recent Collection นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เนาะ แต่มันจะมีแบบบางอันที่มันเสียเงินอะ อย่างอันเนี้ย กดเข้ามานะคะ ไอตัวที่มันมีรูปบวกอยู่ แล้วก็มีค่าฟรีอะ ก็คือเราสามารถโหลดได้เลยนะ แต่ว่าไอพวกเนี้ยมันเขียนว่าโปรก็คือเราต้องเสียเงินนะคะ ไม่ได้ แต่ปกติที่อามใช้อามจะใช้เป็นอย่างนี้ ไอตัวพวกรูปร่างต่างๆ มันจะมีตัวนี้ด้วยนะทุกคน ที่เป็น เป็นเหมือนเทคอะ เนี่ยมีเยอะมากเลย อันนี้มีไว้ให้ใช้ฟรีนะคะ อามจะใช้เป็นอันนี้ละกัน แล้วก็แอดพวกวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรไป เปลี่ยนสีเอาก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวอามเปลี่ยนสีเป็นสีดำ นี่ ถ้าสมมุติเราจะเอาลง story ig ใช่ไหม เราแต่งแบบนี้ไปแล้วเราก็แบบเซฟ แล้วเราก็ไปแต่งอีกทีใน ไอ จี ก็ได้นะ อามทำบ่อย นี่นะคะ เราก็กด save photo เลย โอเค แล้วเราก็ไปที่ ไอ จี นะคะ เราก็ลงเลือกรูปนั้นเนาะ นี่ แล้วเราก็แบบเหมือนเดิมอะที่อามสอนใช่ไหม จากคลิปที่แล้วก็คือแบบมาวาดวาดวาดเอาเลย นี่ค่ะ อามจะดูดสีจากรูปนะคะ อันนี้ เป็นสีอะไรดี ชมพูอะเนาะ มันเล็กไปอะ เรื่องมากปะ ดูแบบกลายเป็นคนเรื่องมากไปเลย นี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีบ้าง มันไม่ต้องแบบ กลมขนาดนั้นก็ได้นะทุกคน มันจะดูแบบตั้งใจเกินไปนะคะ โอเค แค่นี้แล้วกัน แล้วก็อามจะเปลี่ยนปากกานะคะ หัวเป็นหัวปากเป็ด แล้วก็ทำให้มันเล็กลง แล้วอามก็จะใช้สีดำ ไม่ดำอะ เทาเข้ม จุดจุดลงไปเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย แค่นี้ก็น่ารักแล้วนะ หรือเราจะเพิ่มอะไรอีกก็เพิ่มไปได้เลยนะคะ ทำแบบที่ทุกคนชอบอะ จะทำไงก็ทำนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็ได้แล้ว แล้วก็อัพเลย ทุกคน มีอะไรจะบอก คือตอนแรกอะ อย่างคลิปที่แล้วอะ อาร์มแจก ไอ จี ทุกคนไปในคลิปใช่ไหม แต่ว่าอาร์มอะเปิด ไอ จี เป็น private คืออาร์มอะเป็นคนที่แบบยังไงอะ เขาเรียกว่า ซีเรียสเรื่องความเป็นส่วนตัวมากๆอะอามก็เลยแบบไม่กล้าเปิด ไอ จี เป็นสาธารณะนะคะ แต่ว่าวันนี้อามเปิดแล้วนะ ทุกคนก็ไป follow ได้นะคะ อันนี้ L A L A L I T A แล้วก็ underscore J นะคะ หรือไม่จะพิมพ์จะพิมพ์ไปว่า Daily Armiee ก็ได้นะคะ โอเคเนาะ เจอหมด ฝาก follow ด้วยนะคะ
A few moments later.
โอเค ต่อมานะคะอามก็จะมาสอน เอ่อ การแต่ง ภาพที่มันมีเสียงเพลงโดยที่เราแบบไม่ต้องไปโหลดเพลงนะคะ ค่ะสำหรับ การแต่งรูปที่มีเสียงเพลงเนาะเราอาจจะใช้เป็นแอป InShot นะคะ อันนี้ ไม่เสียตังค์นะคะ คือ มันเอ่อเขาให้เราแต่งประมาณห้า ห้านาทีนะวิดีโอไม่เกินห้านาที ถ้าแบบมันเกินห้านาทีเราก็ต้องเสียเงินนะคะ อันนี้อามจะไม่ไม่ถึงอยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกอะทุกคนต้องไปหาเพลงมาก่อนจาก YouTube ก็ได้นะคะ พิมพ์เพลงที่ตัวเองชอบไปเดี๋ยวจะบอก สมมติเอาเพลงเอ่อ เพลงอะไรเดีย เป็น K-pop แล้วกันสมมตินะ K-pop song แล้วคือ เราจะเอาเพลงไหนเราก็ แบบเลื่อนเลื่อนแท็บอะค่ะ แล้วก็กดอัดหน้าจอเนาะ แล้วก็ถึงท่อนที่ตัวเองต้องการแค่นั้นแหละ มันก็จะมาเป็นวิดีโอใช่ไหม เป็นวิดีโอภาพหน้าจอ ทุกคนก็เอามาใส่ใน InShot เลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู อามาอัดไว้แล้ว ขั้นตอนแรกนะคะ เข้ามาในแอป แล้วก็ไปตรงวิดีโอนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเพลงที่เราต้องการเนี่ยใส่ลงไปเนาะ อันนี้เอามาจาก ไอ จี คือแบบเห็นแล้วมันเพราะดีนะคะ อันนี้ไม่รู้ใครเดี๋ยวเซ็นเซอร์หน้าเขาไว้นะคะ โอเค แล้วทีนี้เราก็จะทำการย่อวิดีโอนี้ให้มันเล็กลงนะคะ เสียงมันอยู่ในนี้แหละ เนี่ย อันนี้คือเพลง เพราะ เพราะมากอะชอบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตรง สติกเกอร์นะคะ แล้วก็ add รูปตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกรูปเลย รูปแมวเหมือนเดิมแล้วกัน คือช่วงนี้อัมไม่ค่อยได้ถ่ายรูปไง เออ มันก็เลยแบบ ไอ้นี่ ไม่ค่อยมีรูปให้อัมมาแต่งเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้รูปมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการขยายก็ได้ หรือไม่จะย่อก็ได้นะคะ แต่ก็อย่าย่อให้มันแบบ เห็นพื้นหลังขนาดนั้นนะคะ อามจะประมาณนี้พอ แล้วก็เราก็เลื่อนตัวรูปนะคะ ให้มันพอดีกับวิดีโอข้างหลังนะคะ เสียงมันจะได้พอดีกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดถูกเลย เราสามารถเลือก background ได้นะคะ มาเลือกตรงนี้เนาะ อามจะเอาเป็นสีชมพูแล้วกัน คืออะไรอะไรก็สีชมพูหมดเลยอะไม่รู้ทำไม นี่นะคะมาเอาสีนี้เนาะ แล้วก็เราก็สามารถเพิ่มแบบ add sticker หรือไม่ก็เป็น text ก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองสติกเกอร์ สติกเกอร์มันก็จะมีหลายอย่างนะ สมมติเราเอาเป็นอันนี้ก็ไปใส่ได้เหมือนกันนะคะ ทำอะไรอ่ะเพื่อน นี่นะคะ หรือไม่เราก็เอาอะไรก็ได้ที่มันน่ารักน่ารัก เมื่อกี้เห็นอยู่นะ นี่ก็ได้นะคะ แล้วก็มาใส่อย่างนี้ แล้วก็เลื่อนเหมือนเดิมนะคะ มีคนรบกวนอ่ะทุกคน แล้วก็ add tag ไปตรงนี้นะคะ แท็กอะไรวะ text พิมพ์ไปอะไรก็ได้ อันนี้พิมพ์ว่า คิว แล้วกัน แล้วก็เราสามารถที่จะเลือก เอ่อ อะไรนะ ฟอนต์ได้นะคะ ฟอนต์ เอ่อ อันไหนดีอะ อันนี้แล้วกัน นี่เราก็จะมาใส่ตรงนี้ เปลี่ยนสีตัวอักษรก็ได้นะคะ โอเค แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วกดเซฟ เสร็จแล้วแล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปลงใน ไอ จี ก็ได้ จบแล้วอ่ะ อันนี้วันนี้เอาแนะนำไปสองแอปนะคะ งอแงวะ เออสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย คนป่วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด บ๊ายบาย
하나, 둘, 셋. Baby, you, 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 yeah, yeah. You, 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 yeah, yeah.